แล้วชลบุรีไม่ได้ไปขายเหรอคะ ให้กูเหนื่อยมากเลยกับคำตอบเนี่ยอุ๊ย สับปะรดหน่อยอยากซื้อสับปะรด อยากซื้อพ่อค้าสับปะรดมากกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าตรงๆกันเลยดีกว่า ไม่สนใจทองสนใจคนใส่ทอง โอ้ยดอกกูอยากรวบผมทำเงี้ย <laughs> รวบผมทำเงี้ย <laughs> เจ๊สวยเสมอขอบคุณค่ะ ใครชมเบียร์นะและชมเบียร์ต่อหน้าร้านยำเบียร์นะเบียร์แถมยำ เรื่องจริงทุกคนรู้ เบียร์เป็นคนน่ารัก แต่บทเวลาเบียร์ด่ามีด่าอีแหกเลยนะ อุ้ยพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าสับปะรดน่ะ
พีทอะ
เออไม่ใช่อะไรนะ
ไอพีท
เออไม่ใช่ไอพีท
มาแล้วด้วย
ฮะ
มาเลย
เอามันเลิกกับเมียแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
มันเป็นผู้ชายที่น่าแดกมากแต่ก่อนเคยด่ากับฉันอยู่เพราะอะไรรู้ไหมอีดอกแย่งที่ขายของในถนนคนเดิน
ขยันนะพี่
<laughs> ขยัน รวบเดียวจบ เจ๊ต้องแถลงการเรื่องชนว่าคุณเหนื่อยมากจริงๆต้องมานั่งแถลงการเหนื่อยอีดอก
มันก็ควรแถลงข่าวทีเดียวไลฟ์สดว่าวันนี้จะแถลงเรื่องชลบุรี
เหมือนเป็น ร้านที่ชลบุรีมันเป็นเพียงเฟรนไชส์ของเบียร์มันเป็นเบียร์ที่แตกแขนงออกไปซึ่งเบียร์พอใจจะมีสาขาอยู่แค่นี้ก่อน เนี่ยมองกี่ครั้งก็น่ากินเสมอแหละ ทำไมน่ากินไหนพูด แล้วทำไมเมียถึงทิ้ง แล้วทำ
ไอ้มาให้แฟนคลับไอ้เบียมดูสิ
ไหนมานี่ก่อนนี่มานี่ก่อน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  เฮ้ยผอมเนี่ยทรงเนี้ยแหละทรงนี้ใช่เลยกูรู้เลยไหนมานี่ก่อน ไหนมานี่มานี่เข้ามานี่มาหาเขา
มาครับพวกแป๊บตรงนี้ต่อ
ตรงเนี้ยไหมเพราะทุกคนเขาอยากเห็น เฮ้ยทรงน่ากินกว่าเดิมนะพูดเลยอะแล้วเมียไปไหน เมียไม่อยู่แต่เมียอยู่นะ วินาแดกมากไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อค้าสับปะรดกูอยากแดกเง่าสับปะรด กูอยากแดกจุกสับปะรด ทรงเนี้ยกูรู้เนี่ยทรงเนี้ยกูรู้เลย
ถึงนานแต่ผมมันก็ไปผ่านประสบการณ์เลย
ไม่ดูเหมือนคนหิวไหม อ๋อที่ชลบุรีไปยังขายนะคะแต่ที่ชลบุรี จำไว้เลยว่าที่ชลบุรีถ้าเขายังใช้คำว่า ร้านเจ๊เบียร์คนละยำเข้าใจคำนี้ไหม เข้าใจคำนี้ยัง เข้าใจคำนี้ไหม
น้องเบียร์
จ้าจ้า
ไม่ได้ขายอยู่ที่ศรีราชาแล้วเหรอ
ขาย ขายจ้าแต่ว่าที่ศรีราชามันเป็นแฟรนไชส์ค่ะแต่ว่าเบียร์กลับมาขายที่ประจวบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่จ้าคือ
พี่ตั้งใจว่าเห็นอยู่ใน YouTube เห็นหนูยำอยู่ที่ศรีราชาพี่ก็ว่าจะไป
อ๋อใช่จ้าคือหนูอะเหมือนไปสอนแรกๆก่อนนะคะพอเขาเป็นพอเขาทำได้หนูก็กลับมาขายที่บ้านจ้า
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้ขายอยู่
วันอังคารนี้เปิดขายที่ตลาดทางรถไฟอะค่ะ
ทางรถไฟ
อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมบอกแล้วฉันเป็นคนที่เรียบร้อย
คนอื่นก็เบียร์เลี้ยวแป๊บเลย
อีดอกเขาบอกเจ๊เบียร์กูค่ะ บอกแล้วอีดอกวิญญาณแฝงทุกวิญญาณแฝงทุกวินาทีถ้าลูกค้าคือด่าใครอยู่ปุ๊บอีสัตว์อีหน้าฮีไม่รู้แต่พอลูกค้ามาจ้าลูกค้า ไม่
พี่หาร้านจะบอกพาไปเพชร
เบาได้เบากูไม่เบาได้อีซีอีดอก ชอบเจ๊เบียร์พูดแบบนี้อยากให้เจ๊เบียร์พูดเพราะๆต้องมาหาเจ๊เบียร์หน้าร้านค่ะเพราะในไลฟ์สดเจ๊เบียร์ไม่ชอบพูดเพราะ เพราะว่าบางทีมีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะแล้วแบบเพื่อนแบบพูดจากันแบบ18บวกอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะลูก ไอ้นี่เดี๋ยวก่อนไม่อะไรนะ ไอ้อะไรพี่ไปลืมชื่อ ไอ้ลูกไอ้ผู้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันสวยล่ะ
น่าจะ
ไอ้พิมพ์ ลดความอ้วน เดี๋ยวนี้ หยุดแดก หยุดแดกบัดเดี๋ยวนี้
ไม่ได้หรอกกูแดก
แล้วแม่มึงอยู่ไหน แล้วพ่อมึงอะ กลับบ้านได้แล้วลูก เจ๊เบียร์จะให้ยูทูบเบอร์มาถ่ายไหมคะไม่ต้องมาถ่ายจ้ะ เข้าใจปะ แคปเอาไปเป็นประเด็นได้เลยนะ ถามว่ายูทูบเบอร์คนไหนจะมาถ่ายมาถามฉันก่อนว่าฉันอนุญาตไหม จบไหม
เจ้าพ่อสามอาว ชาแนลเขาจะเป็นช่องแรกนะครับผมที่ไปถ่าย YouTube
ช่องอะไรคะช่องคลอด
เพจเจ้าพ่อสามอาวตั้งช่องไว้แล้วแต่ยังไม่มีกล้อง
น้องทำไมน้องต้องคิ้วเยอะอ่ะ ไอเด็กคนนี้หน้าเหมือนกูเคยเห็นที่ไหนวะ
เด็กหนู
ไอ้
ไอ้กลัว
น้องเนี่ยมานี่หน่อยนี่น้องคนนี้น้องคนนี้น้องนั่นแหละ แม็กชื่ออะไรนะแม็กมานี่หน่อย แม็กมาหาแม่หน่อย
เฮ้ยมีอะไร
มานี่ดิ
เจ๊ก็เป็นคนดี
มานี่หน่อย ไม่ต้องเป็นอะไรอะมันเป็นอะไรกลัวอะไร กลัวอะไร กลัวโดนดูดเหรอ ไม่ใช่ให้ดูน้องแม็กมันน่ารักเห็นปะล่ะ น้องแม็กสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเอาหน้าอยู่นี่
พร้อมแล้ว
อุ้ยแม็กน่ากินอ่ะ
ผ่านกัน
อ่อยจังเฮอทำไมรีแคทยะของ มึงอยู่ไหน ชิบหาย มึงไม่เคยออกมาหากูเลยอีแคทมึงเป็นอะไรมึงไปอยู่ตัวอีเห็นเหรอ ฮะมึงกลับมาประจวบแล้วมึงกลับมาประจวบมึงหากูไม่ได้มึงเป็นยังไง มึงกลัวโดนกูด่าเหรอให้อีแคท
แคทอ้วนเหรอ
อีแคทไง อีแคทที่มันเคย ทำงานอยู่อะไรว่ากูจำชื่อไม่ได้
ที่มันรีวิวรับสายบ้าง
อย่าต่อยกันอย่าทะเลาะกัน แม็กอย่าทะเลาะกัน
นี่น้ำในถังตั้งหลายขวดไม่กินครับ
กลับแล้วเหรอ
ยังกระโมง
กลับแล้วเหรอ พ่อเด็กยังไม่กลับอ่ะ เหรอ โยก พอกูเริ่มเปื่อยแล้วเป็นอย่างเงี้ย
บอกแล้วมุมเนี้ยมันดีสุดแล้ว
อยากเจอเจ๊อีกคงต้องไปประจวบ เลี้ยงเบียร์กูด้วย ใช่แคทดอนทรายที่สวยๆอ่ะอีแคทเลิก มึงตื่น สวัสดีค่ะแวะดูก่อนได้ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ อีดอกพอลูกค้ามาทีกูเปลี่ยน feel ไม่ทันเลย คิดถึงพี่เพชรไหมคะพี่เพชรไม่ใช่ผัวหนูค่ะ พี่เพชรเป็นเพียงดาราท่านหนึ่ง แวะดูก่อนได้ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ ขายอะไรคะ คิดว่าแต่งตัวนี้ขายอะไรคะ
ถ่ายดู
เดี๋ยวถ้าบอกว่าหยอกขายข้าวหลาม กูต่อยนะ กูต่อยนะมาบอกกูขายข้าวหลามกูต่อยฟั่มนั่นอยู่
ไม่ใช่หลับบังเอิญนะเว้ย
อยาก CF กางเกงเมื่อวาน กูใส่กางเกงอะไรพี่ดก อ๋อกางเกงหิ้วหี่เหรอ เจเบียร์วันนี้ไม่กินอะไรเหรอคะไม่ค่ะดีดค่ะ เติมมาเต็ม max เลยค่ะ
ก็แล้วครับ
เต็มกราฟเลยค่ะ8 หลอด
ไม่ต่อ
โอ้ยต่อดังอีดอกทอง สวัสดีค่ะเจเบียร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขายของแล้วเหรอคะขายของวันอังคารค่ะ อะไรนะลูก
น้ำอ้อย
มึงกูแดกเบียร์แล้วมึงไปแดกอ้อยต่ออีก ไม่ละลูก แดกเบียร์ใส่ให้กูมาแดกอ้อย
ใส่รองเท้ากูที่วางทันที
ชื่ออะไรเนี่ยน้องคนเนี้ย อย่ามายิ้มนะ เมื่อวานคนที่ยิ้มก็แบบเจ็บตัวเป็นคนนะ ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะ ชื่อทีน อ่ะมึงชื่อโอ้ยมึงชื่อว่ะบอกแล้วกูเริ่มแล้วกูเริ่ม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 แล้ว น้องชื่ออะไรลูก ฮะ นี่อยู่ไอ้นี่หมดเลยเหรอบ้านเอื้อหมดเลยเหรอ อ๋ออยู่สี่แยก แล้วเนี่ยแล้วน้องอยู่ไหนหนูอยู่ไหน น้องอยู่ขั้นใด อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถามไปอยากเราไม่มีอะไรจะพูดก็เลยถามอย่างนั้นแหละ เจ็บเยี่ยวอีกแล้วอ่ะ แวะก่อนได้จ้า อะไรนะคะ ทำไมเพื่อนผมอะไรลูก
เฮ้ย อย่ามาสร้างเรื่องไม่ได้นะ
อย่านะน้องอย่าเล่นกับไฟที่นี่ดับเพลิงไม่ทำงานนะบอกก่อน
เดี๋ยวจริง
พี่ถืออะไรนะ
ใส่เสื้อสีเทาอ่ะ พี่ลองเรียกดิน้องพีม
พิมพ์ พิมพ์พิมพ์มานี้หน่อย พิมพ์มานี้หน่อย พิมพ์มานี้หน่อย
สร้างเรื่องอะไรไว้กูไม่เกี่ยวนะ
พิมพ์มานี้หน่อยพี่มาหาพี่หน่อยพี่มาหาพี่หน่อยลูกพี่มาหาพี่หน่อย
มานี้เข้ามานี้เข้ามานี้แหละ
พี่มาทางนี้พี่มาทางนี้ พี่มาหาพี่เบียร์หน่อย ไม่ใช่มีคนอยากจะเจอน้องพิมพ์ไงลูก พิมพ์กางเกงใส่ดีๆใส่กางเกงให้มันดีๆไข่น้องพิมพ์ไปอยู่ด้านซ้ายแล้ว
เดี๋ยวตามมึงดีก็ทำอย่างนี้
ไม่หนูไม่ได้มองนะพิมพ์มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานั่งใกล้ๆพี่เบียร์ก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงในถอดหมวกดิ
เข้ากล้องเข้ากล้องจีเข้าหน่อย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ตลกตลอดเลยนะเป็นยังไง
อีดอกกูอยากกินพิมพ์มาก
ไหนว่าแพ้ปู
น้องไปได้มะม่วงพี่พีทมา
ไหนว่าแพ้ปู
โคตรเปรี้ยวเลย
อ๋อ อีดอกเห็นผู้ชายแล้วเจ็บท้องน้อย
อันนั้นไหนอ่ะ
ลูกแมวสองตัวอยู่ที่อะไรเดี๋ยวค่อยถามเรื่องลูกแมวกันตอนเนี้ยอยากจะกินแมวไอ้
มาให้หรอ
คัน
ลูกเคยซื้อให้เลยรู้เปล่า เคยกินแล้วไม่ให้
เฮ้ยปวดเยี่ยวอีกแล้วเนี่ย
ได้เยี่ยวเลยเยี่ยวใหญ่อะ
เออพอปวดเยี่ยวเยี่ยวใหญ่เลย
ต้องตูดนะมึง
ชื่อคนสวย
แหมไม่ถึง
น่ารัก
แอมมันร้อง
เออร้อนมาก
ร้อง
แล้วพิมพ์บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
พิมพ์บ้านอยู่ไหน
หนองโกกครับ
อ๋อบ้านอยู่หนองโกก หล่อเลิศนะ มันมีหนวดอะ พิมพ์มีหนวดอะ พิมพ์มานี่อีกรอบพี่พิมพ์ <laughs> อีดอกเห็นหนวดไม่ได้เลยกูเนี่ย เดี๋ยวก่อนน้องคนนั้นที่ไว้หน้าม้าชื่ออะไรอะ ที่ไว้หน้าม้า ที่ไว้หน้าม้า ที่มันมีหนวดอะ ไอ้นั่นไง นั่น มันนั่นแหละ
ไอ้คิงไอ้คิง
นั่นน่ารักมันมีแบบเหมือนเอาอะไรมาครอบดีอะ
โอ้ยจะหมดอยู่แล้ว
โอ้กูปวดเยี่ยวมากเลยอะทำไงดีวะ
ตักยำทั่วไปเลยละ
ใช้ไม่เห็นเลย
รถยนต์คันนี้มันตู้มันเห็น
ไม่ไหวแล้ว
รถยนต์คันนี้มันบัง
เอาพี่หลบกูปวดเยี่ยวมากเลย
เฮ้ยน้องไปเยี่ยมมาแล้วตรงนั้นนะ
ตรงไหนอะ
ห้าตู้แหละ เฮ้ย มึงไม่คอยตามมีกระตัง
ก็บอกว่ามีกินแหละ อยู่กับพี่แล้วบอก
มันไม่ทำมันเฮ้ยมันไม่ใช่พวกลามกมันอย่างนี้แหละเพราะว่าสื่อมันเยอะมันทำอะไรมากไม่ได้หรอก มันมีกระตัง เอาแค่ อฮอมุกนะโผ กระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดกตักแตกตักแตกตักแตก กูพาเดินเหนื่อยเลยเมื่อกี้แม่งหนักก็หนัก
เฮ้ยลูกน้องมาตาย
ปวดหลังอะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องกินกินไหมคะยำไปก่อนนะพิมพ์ อายุเท่าไหร่พี่เบียร์ใครอะอายุเท่าไหร่คือเบียร์หรือว่าไง เฮ้ยพิมพ์มันลดนะฉันมันสูงแล้วมันมีหนวดไง พิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์มานี่ก่อนลูก เราต้องพูดดีๆไงการจะได้กินเนี่ยเราจะพูดดีๆพิมพ์มานี่ก่อน พิมพ์กูบีบเสียงจนเหนื่อยมาก
หนาวหนาวนักให้ขึ้นนี่ยุ่งเลย
พิมพ์
น่ะเป็นเจ็ดเลยเยอะ
พิมพ์ ได้โมโห กูเรียกดีๆแล้วนะเดี๋ยวทำมึง ไม่ต้องอายมานี่พิมพ์มานี่ก่อนพิมพ์มานี่ก่อนพิมพ์มาน้องพิมพ์มานี่น้องพิมพ์พิมพ์มานี่ก่อน พิมพ์มานี่ก่อน
ตรงนั้นเละมึง
พิมพ์
ร้อย
แถวหนองกกพี่เบียร์รู้จักหมด
แจ้งไม่ทัน
สตาร์ทดูดิ
มาหาใครอะพิมพ์
อยากเข้าอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยพิมพ์หน้าแดกมากพี่เบียร์เป็นคนกรุงเทพไม่มีใครรู้จักพิมพ์หรอก
ใครกินอะไรกาแฟเอ็ม
สตาร์ทข่าวอะไร สีเหลืองๆนั่นน่ะ
ไหน
อุ้ยคนนั้นก็มีเขี้ยว
700
คนนั้นก็มีเขี้ยวคนนั้นก็ตัวดำคนนั้นก็มีกล้ามคนนั้นก็มีซิกแพค
ขายแบบได้กำไร100 เดียวเลย
เวียนหัวมาก คนเมื่อกี้ค่ะ พิมพ์อายุเท่าไหร่ลูก
ตัวใหม่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
พิมพ์อายุเท่าไหร่ 17 ตัวสูงมาก
มันมามือสองอะ มันมาราคานี้แล้วขายได้ 400 ไม่แพง
น้องเบียร์ไม่ได้ขายยำแล้วขายจ้าขายจ้าขายจ้า
ถ้าไปเจอไอ้เพจไอ้นัมเบอร์ 14
ขายจ้า พี่อยู่ตรงไหนของหนองกกอะ
ไอ้สตาร์โอ้โหแม่งหลักพันเลยคู่เนี้ย
ในชอบยังอยู่
ขายตะวันขายวันอังคารจ้า
นี่จะเอามาอีกหลายคู่วันนี้วันนั้นไม่มีชุด จะมีสีส้มสีอะไรหลายคู่
ขายวันอังคาร ผัวหนูเองแม่น้องพีมาค่อยๆคันอีดอก แบ่งให้กูแดกมั่งตะกาตะกามแค่นี้ผู้ชายก็ไม่มาส่งบ้านแล้วไหม พีมอยู่ตรงไหนของหนองกก หน้าโรงเรียนหนองกกรู้จักบ้านไอ้อ้ายไหมไอ้อ้ายไอ้
อยากครับอยาก
และมึงจะกลัวอะไรอ่ะ
อยากได้สร้อยนี้มากกว่า บอก โอ้ยอยากได้แบงค์ร้อย บอกได้สร้อย
มานี้โยม
อยากได้แบงค์ร้อย ไม่มีตังค์กินแล้ว บอกอยากได้สร้อย
โดนเส้นตอแหลเขาแล้วแหละโยมมันกู
ถ้า1,000หมดกลุ่มนี้ไหมวะ <laughs> เอาอะไรดีคะลูกค้าข้าวพี่โรบเอาขายของ
คุณลูกกูแม่ง
สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้ากินอะไรดีคะลูกค้าเผ็ดเหรอคะ <laughs> โอ้ยลูกค้าอย่าทำเสียงอย่างนี้เผ็ดอย่าเผ็ดอย่าทำแบบนี้ไม่ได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 ้กูคิดไกลมากอีดอก แค่ลูกค้าเผ็ดกูคิดไปถึงปรานบุรีแล้วเรื่องจริงสัญญา แล้วดูลูกค้าทำหน้าเผ็ดอีดอกเอ้ยตายห่วงแล้ว
ฉีกมาก
ขอเฟซให้หน่อยค่ะ น้องเขาบอกเขารักเบียร์คนเดียวเขาจะไม่ให้เฟซใคร พิมพ์จะเอาอะไรอะพิมพ์
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฮะ พี่เบย์มีมุกได้ไหม จะเอาอะไรรถเบนซ์พี่เบย์มีมุก
ไอพี่
สร้อยอะไรวะ
สร้อยอะไรของมันวะ
ไอหินคอยอะไรพวกนี้
ไหนมาเล่าอาการให้หมอฟังดิ
เนื่องจากว่า
พี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนสัญญาพี่เบียร์จะไม่หันกล้องมานี่ก่อนพี่เบียร์สัญญาจะไม่หันกล้องสัญญาสัญญาสัญญาพี่เบียร์จะไม่หันกล้อง
กดลูกเสือลูกเสือนี่นารี
แล้วเรียนอยู่ที่ไหน
เลิกเรียนแล้ว
แล้วก็มึงก็นั่งสิ
น่าเสือ
แล้วนี่กลับบ้านกี่โมง 4-5 ทุ่มแล้ว เบอร์ตัวเองเบอร์อะไร พี่โรบขอปากกาหน่อย
ไม่มี
เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไร ใครว่าเราไม่สวยนี่นา นี่มีการเป็น
เดี๋ยวผมติดต่อเพื่อนให้ถึงห้อง
นี่
อย่าพูดเล่นให้โยม
ไม่พูดจริงให้ผมดังอ่ะตอนนี้ผมดัง
เด็กประจวบเวลาชอบเป็นหน้าเงี้ย แล้วกลับบ้านตอนไหน ได้เบอร์มา พิมพ์ได้เดี๋ยวโทรหาได้ไหม เดี๋ยวโทรหาได้ไหม
ไม่มีเดียว
เอาจริงๆ พี่มานี่ก่อน
กินน้ำมาเพื่อน
พี่เดี๋ยวมึงค่อยหิวน้ำ มึงหิวน้ำเชี่ยเลยตัวนี้ ถามสิพิมพ์เคยมีแฟนชื่อเพอร์ซี่ไหมกูได้เบอร์มาแล้วกูบอกแล้วว่ากูไม่สวยแต่กูยิงตรงเลย
เดี๋ยวจะร้องแล้วกู
อะไรกินอยู่เขาบอก
เดี๋ยวไปร้องกับพ่อมึงตายมั้ง
กูบอกกูไม่ยอม ไม่ยอมก็คือไม่ยอม ไม่ยอมสวยไม่กลัว
ไฟแช็กอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ดูเอา
เออกูขอดู
กูไม่ <laughs> สนใจค่ะ
โคตรรักกูเลย
อะไรนะไทยมาปุ๊บได้ผัวปั๊บแล้ว บอกเลย ที่เบเดนปุ๊บขอเบอร์เลยขอเบอร์แล้วแบบ ไม่ขอเฟซขอเบอร์
แม่อยู่อย่าง
ยำอะไรอะลูก เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเวลาพี่เบียร์ขายยำแล้วค่อยไปกินที่ร้านพี่เบียร์โอเคไหม เดี๋ยวกูทำให้มึงแดกเอง มึงตื่นกี่โมง จะไปกินมึงจะไปกินไหมล่ะ
เฮ้ยใครไปมั่งนะ
พิมพ์ เดี๋ยวพี่เบียร์ไปขายยำพิมพ์ไปอุดหนุนพี่เบียร์พิมพ์ไปอุดหนุนพี่เบียร์หน่อยนะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูจับยัดใจตายโอ้โห มันชอบมากเลยอีเด็กบ้านนอกบ้านนอกเงี้ยมันชอบ feel มันบ้าน feel แบบ ไล่ๆในดงในสวนมะพร้าวสวนข้าวโพดอย่างเงี้ย
ป้าสมมติครับ
ป่าสับปะรดเลิศ ป่าอ้อยป่าสับปะรดกูชอบว้าย ไม่เบียร์มาสวดมนต์ ตายแล้ว
เอาเมนูโซดาให้เมนูดิ อะไรก็ได้ในผสมโซดา
อยากเห็นเจ๊เบียร์มีแฟนเหมือนกันนะ ตอนที่เบียร์มีผัวเบียร์ไม่ดอกทองแบบนี้นะพอเบียร์เลิกกับผัวปุ๊บเบียร์ดอกทองเลย เพราะเบียร์อัดอั้นมาก แค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเบียร์ดิวก่อน เดี๋ยวเบียร์ขอดิวแขกแค่นี้นะเดี๋ยวเบียร์จะมาเล่าประสบการณ์คน